สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เอกา Channel อีกครั้งวันนี้เอกามาพร้อมกับขนมทานง่ายๆ สบายๆ แล้วก็ที่ทำได้ไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไปนะฮะ แต่รสชาติอร่อยแน่นอนนะฮะ ก็คือกล้วยทอดโมเลน Pisang Molen นะฮะ หรือกล้วยแขกอินโดนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นภาษาอินบาฮาซาอินโดนีเซียเนาะ อันนี้ไม่ลงรายละเอียดนะฮะ แน่นอนกล้วยทอดก็ต้องมีกล้วยนะฮะ วันนี้เอกาใช้กล้วยน้ำว้าจะกล้วยอะไรก็ได้นะฮะ แต่จะต้องสุกงอมนะฮะ ดำๆก็ไม่เป็นไรเพื่อนๆนะฮะ แล้วก็ผ่าสี่เลยนะฮะ เวลาเดี๋ยวเอกาจะบอกเหตุผลว่าทำไมต้องใช้กล้วยงอมนะฮะ อ่าเดี๋ยวจะบอกส่วนผสมก่อนแน่นอนกล้วยนะฮะ กล้วยอะไรก็ได้เนาะ จากนั้นเอกาใช้ แป้งสาลีอเนกประสงค์สองร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาลทราย สอง ช้อนโต๊ะ กลิ่นวานิลา เกลือ ถ้าเพื่อนๆใช้เนยเค็มเนี่ยไม่ต้องใส่เกลือก็ได้นะฮะ วันนี้เอกาใช้เนยจืดนะฮะ หรือมาการีนก็ได้แต่แนะนำให้ใช้เนยจริงๆเนาะ เพราะดีกว่า ดีต่อสุขภาพมากกว่ามาการีนนะฮะ ใส่เกลือครึ่งช้อนชา จากนั้นใส่นมสดจริงๆเพื่อนใส่น้ำก็ได้นะฮะ แต่เอกาใส่นมเพราะว่าจะหอมกว่า จากนั้นใส่งาดำ สูตรปกติจะใช้ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ แต่เอกาฟาดไป สี่ถึงห้า นะฮะ แล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดาครึ่ง เอ้ยไม่ใช่ครึ่ง หนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะฮะ เพื่อความกรอบเนาะ จากนั้นน้ำมันสำหรับทอดนะฮะ แล้วก็ผสมส่วนผสมแห้งลงไปให้หมดนะฮะ ก็คือแป้ง แล้วก็เบกกิ้งโซดานะฮะ เอกาไม่ได้โชว์ขั้นตอนการผสมเนาะ เบกกิ้งโซดาใส่เกลือ จากนั้นใส่ส่วนผสมที่เป็นน้ำลงไป แล้วก็เคล้าๆให้เข้ากัน พักแป้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมงนะฮะ จากนั้นนำมารีดเป็นแผ่นแบบนี้ ถ้ามันติดกันก็ใช้แป้งนวลลงไปช่วยนะฮะ นี่เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเอกาใส่แป้งลงไปก็จะสามารถคลึงเขาให้กลายเป็นแผ่นบางๆได้ประมาณหนึ่ง หนึ่งมิลเลยนะฮะนี่ จากนั้นนี่ที่ใส่งาเยอะเพราะว่าอยากให้เขามีความโชว์โชว์งาเวลาเราทอดออกมาจะได้ดูน่ารับประทานนะฮะ จากนั้นเราก็กรีดเขาเป็นแผ่นแถบแบบนี้ แล้วก็ม้วนจากหัวลงล่างนะฮะ ม้วนแบบตามเข็มนาฬิกาม้วนเข้าหาตัวเองเนาะ เอกาถนัดซ้ายนะฮะเพื่อน ก็จะทำตามแบบนี้ จากนั้นใช้ไฟกลางนะฮะ ใจเย็นๆทอดลงไป ไฟกลางถึงไฟอ่อนเพื่อน แต่อย่าเพิ่งคนนะฮะ ทอดลงไปก็ทิ้งเขาไว้สักพักเนาะ ใช้กระทะเทฟลอนนะฮะ จะได้ไม่ติดกระทะ นี่ใจเย็นๆ ค่อยๆ อย่าเพิ่งคนประมาณหนึ่งนาทีเนี่ยเพื่อนๆ เอกาเพื่อให้เขาเนี่ยอยู่ทรงนะฮะ กับลายที่เป็นลายเหมือนลายหนอนเนาะ เป็นสวยๆนะฮะ นี่ที่ใช้เหตุผลที่ใช้กล้วยสุก เพราะว่าเวลาเขาโดนความร้อนเขาก็จะกลายเป็นแบบคาราเมลนะฮะ กลิ่นกล้วยเนาะ ก็จะน่าทานมากๆ กลิ่นจะหอมมากๆ เพื่อผสมกับแป้งและเนยนะฮะ อันนี้ก็จะได้ยินเสียงวัวเสียงควายนิดนึงนะฮะอ่า นี่ ทอดไปถึงเขาอยู่ทรงแล้วก็สามารถคนได้นะฮะ ทอดจนเป็นสีเหลืองทองนะฮะเพื่อนๆ นี่ใจเย็นๆมากๆเลย จากนั้นนำลงไปสะเด็ดน้ำมันนะฮะ แล้วก็จัดเสิร์ฟเลยนะเพื่อน นี่ ถ้าอยากกรอบกว่านี้ก็ใส่ shortening ในการทอดก็ได้แต่หรือเนยขาวก็ได้นะฮะ แต่ว่าไม่แนะนำเนาะ เพราะมันมันไม่ดีต่อสุขภาพนะฮะ ถ้าอยากกรอบก็ใส่ น้ำปูนใสนะฮะ แบบโบราณบ้านเรานะ โบราณโบราณนะฮะ นี่เสร็จแล้วเพื่อนๆ ทานแบบนี้เลยอร่อยมากๆเลยนะฮะ หรือถ้าชอบท็อปปิ้งก็ใส่ช็อกโกแลตหรือคาราเมลก็ได้นะฮะ แต่ส่วนตัวเอกชอบทานแบบนี้นะฮะ ก็คือได้กลิ่นกล้วยหอมๆ แล้วก็แป้งแบบแบบ original เลยนะฮะเพื่อนๆ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เอกาในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะฮะ วันนี้เอกานอกจากจะทำทานด้วยแล้วก็เอกายังทำขายด้วยนะฮะ เพื่อนๆสามารถนำไปประกอบอาชีพเสริมได้นะฮะ นี่ก็คือปกติเขาจะใส่กันที่ แปดชิ้นยี่สิบนะฮะ เอกาใส่ไป เจ็ดชิ้นก็เต็มถุงแล้วนะฮะ นี่ก็ใส่ถุงกระดาษสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้ แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกแบบนี้ก็ได้นะฮะ นี่เสร็จแล้ว เพื่อนๆอย่าลืมไปทำตามกันนะฮะ นอกจากจะอร่อยแล้วยังสามารถประกอบอาชีพได้อีกด้วย วันนี้เอกาไปแล้วฮะ บ๊ายบาย